เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เรื่องนี้ต้องขยี้ กับสายฝนชีช้าง
สวัสดีค่ะ สายฝนชีช้างนะคะ วันนี้ขอมาขยี้เรื่องขวัญฤทัยหน่อยค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าขวัญฤทัยเนี่ยในความรู้สึกแรกนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ค่ะอ่ะมียังไงบ้างอย่างแรกเลยคือเรื่องของเรื่องราวในละคร คิดว่าการที่ คุณหมอทหารหนุ่มคนนึงเนี่ยจะไปในที่ห่างไกลแห่งหนึ่งแล้วได้ไปเจอคนที่เคยรักคุณพ่อของเขา แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆ เกิดความขัดแย้งเอออันเนี้ยมันจะเป็นไปได้เหรอคะเลยบอกว่านี่คือเรื่องความบังเอิญไม่มีในโลกอย่างแรก อย่างที่สองที่ได้รู้มาก็คือ เรื่องของนักแสดงที่มารับบทในละครเรื่องนี้ค่ะ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องไมกี้ น้องไมกี้บอกว่าระยะเวลาตั้งแต่ ย้ายจากลำปาง แล้วก็มาทำการ casting แล้วก็ได้มาเล่นละครเรื่องนี้ใช้เวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น เห็นไหมคะคุณผู้ชม ความบังเอิญไม่มีในโลกนี้ค่ะ นี่คือพระเอกที่จะได้มารับเล่นละครเรื่องนี้คือ จะใช้ว่าอะไรล่ะ มันก็ต้องแบบเป็นโชคชะตาเป็นฟ้าลิขิตที่ทำให้ไมกี้ได้มาเล่นละครเรื่องนี้ ไมกี้ปุ๊บก็โอ้นี่คือส่วนผสมระหว่างคุณชายพุทธิพัฒน์กับกรองแก้วที่แบบลงตัวมากๆก็ ไม่ใช่แค่ไมกี้คนเดียว มีน้องแบมด้วย น้องแบมสลาลีที่มาเล่นละครเรื่องนี้ที่มาเป็นน้องของคุณฉัตรเกล้าคือคุณปกเกต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ ไม่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาก่อน แล้วอยู่ๆก็อ่ามีผู้จัดการไปเห็นเหมือนกัน ขอให้มาแคสบทนี้ซึ่งเขากำลังตามหาอยู่ แล้วก็ได้ แล้วก็ได้มาเล่นละครเรื่องนี้เลยเห็นไหมคะ ความบังเอิญไม่มีบนโลกใบนี้ก็เรียกว่า ไม่ใช่ความบังเอิญเหมือนกันที่คุณผู้ชมจะได้มาดูละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นความตั้งใจหลาย ๆ อย่างของทางผู้จัดผู้กำกับนักแสดงนะคะ การ casting ต่าง ๆ ที่แบบเห็นไหมคะ เห็นอยากให้มาดูละครเรื่องนี้กันนะคะ ความบังเอิญไม่มีในโลกใบนี้หรอกค่ะ มีแต่ความตั้งใจแล้วก็โชคชะตาฟ้าลิขิต